จะหน่อยเดี๋ยวกินนมเด้จะว่าจะว่าเซยนี่
เด็ก
นี่ครับ
ใส่ตาเหลือจะบอกใส่ตาใช่ไหม
ย่ามาหาแต่แม่พี่หรอก <laughs> นี่นะสวยเลย
ส่งก็แต่
เสือตัวนี้มันกัดกระตัดอยู่เลยเนี่ย เสือมันกัดกระตัด
โอ้สภาพแม่ก็ได้
ยังเนอะ
ตื่นแต่นอน
พี่เลี้ยงแม่นุ่มสองคน เอาองค์ชายผู้เดียว
นั่น
โอ้น้องสุดใหม่วะเนี่ย
เสือเขาได้เด้อ
เสือบริสุทธิ์
เสือโหได้เด้อ
เทเป็นเทว้า
ไอ้ยิ้ม
ยิ้มเลยกูว่าเลยโอ้ย
โอ้ยพอดู
หยอกเมย์มันนะโอ้ยเมย์บอกหยอกมันนะ
พอโดยพอโดยโอ้ยสุดมาแต่เยอรมันคุณนาย
ตื่นเช้ามาแล้วบ่สอเนาะลูกเนาะ
ลากินนมเด้
โอ้
เด้นี่กิน
สุดเอามาแต่เยอรมันพุ่นบ่เนี่ย
โอ้ย
โอ้สุดเมืองนอกพุ่นน่ะ
สุดมาแต่เยอรมันคุณนาย
เท่ขนาดเท่ขนาด
ถือหางคุณนาย
โอ้
นะพันน่ะเด้อ
แม่ยังซื้อให้นี่แม่ยังนี่
เบบี้เบบี้แม่ของแอนนาเยอรมันเนาะ
ตูบี้ซื้อให้เนาะ
โดยใจเด้อ
ตูบี้อยู่เยอรมันพุ่นน่ะปู๊ย ขอบใจเด้อขอบใจตูบี้เด้อ
จุดเด้อ
ขอบใจตูบี้ แม่แอนนาเด้อ
ชุดมาให้มักลา โดย โดยพ่อ โดยพ่อโดย โดย จุดเด้อ สีขาวเหมาอ่อน
นาใหญ่นาใหญ่นี่นี่นาใหญ่ใหญ่ใหญ่นี่
เสียงพ่อเด้อ
เป็นนะ
เอาพ่อเนาะ นะพ่อนะ
จะหน่อยลูกเนาะ
โดย
นกว่า
โดย
อุ้ย
เออโดย
แตกก็แตนหมดเลยโอ้
จุดส
โดยพ่อโดย กินอิ่มหรือว่าขนมนี่
พอดีเต็มเลยรองเท้า
กินอิ่มหรือว่าขนมนี่
เต็มตีนเลย
กินอิ่มหรือว่าขนมนี่
แหละ
กินนมอิ่มซื่อๆดอกนี่
กินบ่อิ่มยังเบ้อ
มื้อนี้ตื่นสวยมื้อนี้เพิ่นเพิ่นนอนเด้ เพิ่นตื่นแต่เด็กแต่สี่โมงแล้วมานอนบัดนอนตอนหัวค่ำเออตอน ตอนสิแจ้งอืมจักโมงแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่น
เจ็ดโมงกลาง
โมงเลยเด้เขาไปโรงเรียนไปแล้ว หอดวงไปโรงเรียนเลยเพิ่นได้ตื่นเจ็ดโมงไปโรงเรียน
เอ้ย
ตื่นเช้า เอ้ยหาเอ้ย
โดยพอโดย โดยพอโดย นะพ่อเนาะ นะพ่อเนาะ โดย อืมนะพ่อเอ้ย
ยังยังได้อยู่
เออ
ยังได้ต่อ ช่วย อะเกิดไง
จะไปดี ออกมาพี่เลยออกมานอกเลย
ง่ายล้างฟอง่ายล้างฟอ ว้าย
ง่ายเหลื่อมตาแล้ว
เต็มตา เต็มเต็มตา เต็มตา เชื้อโคม
ยาวเลยเด้อคุณ มันบ่ได้หัวหลานได้บักหลาน หน้าเจ้าไม่ตาช่างเลยบ่หน้าเจ้าฮะ
อืม
หึ หน้าเป็นตาช่างแต่ ตาย จังได๋ก็เหาะได้นี่เหาะได้นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสือนี่เท่เลยเด้
อืม
ยายยาย
เฮ้ย
งา งา
อืมจะนอนต่อว่า
กินนอนบ่ลูก
นอนดนเติบเลย
ลุกไว้ลุก
นอนตั้งแต่
มันอันนั้นแหละหัวแรงแหละกินนมบ่ มามากินนมไหม
แก้วนี่ปกหน้าปกตา
เอากินนมละ
ท่านเลยให้ไก่กินนั่นนะคะ
ท่านอยากวะ หูควมเด้อตื่นมาบ่ให้
อืม
เอาลินต้นนี้บ่ลูกลินบ่ต้นนี้ อยากลินตัวไหนอยากลินตุ๊กตุ๊กตุ่นบ่ ลินตุ๊กกบบ่ หึ หน้าใหญ่เลย หน้าใหญ่อุจุอยู่ หน้าใหญ่เจ้าเข้าอยู่ หน้าใหญ่เจ้าเข้าอยู่ ยังเถาะหมดเหรอฮะ โอ้ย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  อ้าวเน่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  เน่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  กินนมก็อิ่มแล้วเด้เฮ็ดจังไดฮะ บ่อยากนอนบ่บัดนี้ฮะ บ่อยากนอนแล้วบ่บัดนี้ฮะ